สบายดี ทุกๆคน วันนี้ก็มาพบมาพอกันอีกแล้ว ตอนเที่ยงเที่ยง มาพบมาพอกัน โอ้สบายดีทุกๆคน วันนี้ก็สิพาเลาะเบิ่ง สถานที่เพิ่นจัดงาน สถานที่เพิ่นจัดงานสิวางศิลาฤกษ์อุโบสถ วัดอังกุลสมใจ ตำบลเจดีย์อำเภอขุขันธ์ พาเลาะเบิ่งสถานที่เพิ่นจัดประดับเตรียม เตรียมวันงานเตรียมให้ทันวันงาน ได้ความพร้อมกับมืองาน ไปตามไปเบิ่งนำกันเด้อไป นี่ก็สิแม่นน้ำตกน้ำพุ น้ำตกน้ำพุเพิ่นเฮ็ดไว้สวยงาม น้ำตกน้ำพุสวยงาม ทางผีก็มีเต็นท์เพิ่นประดับพงประดับผ้ากัน ท่านี้ก็สิแม่นเต็นท์มองที่วางศิลาฤกษ์เลย อ่าข้างบนนั่น วางศิลาฤกษ์วันงานวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมกราสิฮอดนี่ ก็ยังบ่กี่มื้อยังเจ็ดแปดมื้อ ท่านหลวงพ่อเพิ่นก็มาซอยจับซอยเฮ็ดพุ่น ไปเลาะเบิงไปสร้างผลเอก เลาะเลาะเบิงไปสร้างผลเอก เพิ่นจัดเตรียมงานเตรียมการกัน ให้ความอลังการ ความอลังการในงานวางศิลาฤกษ์เฮาน่ะ วางศิลาฤกษ์อุโบสถ เพื่อให้ความอลังการ ทั้งนี้ก็จัดเตรียมไว้แล้ว ก็ยังแต่ พวกโซฟาโต๊ะโต๊ะพวกเตียงพวกเก้าอี้ เก้าอี้ก็ได้จัดมานำแน่แล้วละหากบ่ทัน สงสัยสิบ่ทันพอดอก ญาติญาติโยมเพิ่นมาหลายบ่มีหม่องนั่งหม่องพักหม่องอาศัย สมัยเดี๋ยวนี้ต้องใช้อาศัยเก้าอี้ อาศัยเก้าอี้นั่งตามห่มตามนี่ไป บังแดด มาทางนี้ก็สิแม่น ทางครัวเพิ่น นี่ก็สิแม่นทางครัว มองทางเพิ่นเฮ็ดให้อิ่มท้องมองนี้ นี่ทางแม่ครัวเพิ่น เออกำลังเก็บข้าวสารข้าวสารกันอยู่นี่ เก็บกากข้าวสาร เพื่อเตรียมหุงไว้ต้อนรับ เตรียมหุงไว้ต้อนรับ คณะญาติโยม ที่จะมา ทำบุญร่วมบุญนำกันนี่แหละ จะเตรียมไว้ ความพร้อมไว้ เตรียมความพร้อมไว้ให้มัน มาทางนี้ก็สิแม่น หม่องเพิ่นเฮ็ดโรงทานบ่ทางนี้ สิแม่นเฮ็ดโรงทานล่ะทางนี้ นี่ โอตอนนี้เฮาก็มานั่งอยู่หม่องนี้หม่องเฮ็ดโรงทาน โอตานิโอตานิ จัดเตรียมไว้แล้วหม่องเฮ็ดโรงทาน
เตรียมมาให้เอาเก้าอี้ที่เตียงเตียงนะหมายติด
เก้าอี้ยังบ่พอดอกเตียงบ่ทันพอดอกตะพุ่นอ้อนสุดพุ่น
เราปีวิทย์ไม่
มันสิมีหลายโรงทานอยู่ พอได้ขอโรงทานเพิ่นไว้หลายอยู่
เล็กมัน
เตรียมโรงทานโรงทานบ้านเฮาก็มามื้อก่อนมื้อก่อนหมู่ มื้อหลังมาก็ทางบ้านไกลเพิ่นมาโรงทาน แค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนไว้พอกันคลิปหน้าเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ ได้เฮ็ดคลิปถ่ายคลิปกันต่อไปสบายดีสบายดี